สวัสดีครับสำหรับคำถามที่ถามกันมานะครับว่าโบท็อกคืออะไรโบท็อกนี่คือโปรตีนชนิดหนึ่งครับที่สกัดมาจากเชื้อตัวหนึ่งแต่ว่า ตัวเชื้อเนี่ยมีสารที่สามารถทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยทำงานได้น้อยลง ซึ่งโบท็อกเนี่ยตั้งแต่อดีตเป็นต้นมาเนี่ยสัก30 ปี 50 ปีก่อนเนี่ยเคยใช้สำหรับรักษาเรื่องตาเขเกิดจากกล้ามเนื้อทำงานมากไป เพราะฉะนั้นเวลาฉีดเข้าไปที่กล้ามเนื้อมัดนั้นเนี่ยการทำงานของกล้ามเนื้อก็น้อยลงตาก็กลับมาใช้ได้เป็นปกติ แล้วก็ต่อมาเนี่ยหมอระบบประสาทเขาก็ไปใช้สำหรับกล้ามเนื้อเกร็งกระตุกหรือแข็งตัวมากดึงรั้งมากทำให้หน้าเบี้ยวไปข้างหนึ่งก็เลยฉีดแล้วแก้เรื่องกล้ามเนื้อตัวนั้นกล้ามเนื้อก็คลายตัวออกก็ มีฤทธิ์ที่ช่วยได้ตรงนี้ทำให้กล้ามเนื้อทำงานน้อยลง ตั้งแต่ใช้มา 30-50 ปีเนี่ยก็ปกติดีไม่มีผลข้างเคียงอะไรที่อันตรายถึงชีวิตหรืออะไรใดก็ตามนะครับเต็มที่ที่เคยมีออกข่าวกันก็จะมีหนังตาตกบ้างเล็กน้อยซึ่งอันนั้นอาจจะเกิดจากความเชี่ยวชาญของแพทย์ที่ฉีดณ ปัจจุบันเนี่ยเราก็มาฉีดสำหรับใช้สำหรับเสริมสวยใช้สำหรับเวชสำอางต่างๆนะครับในปัจจุบัน
Berry House Clinic ค่ะ ตั้งอยู่ที่ศูนย์การค้าซีคอนสแควร์โซนโรบินสัน เปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา 10 โมงครึ่งจนถึง 2 ทุ่มครึ่งค่ะ ถ้ามาไม่ถูกโทรมาได้เลยค่ะที่ 027219860 งานนี้บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่า สวยใสอย่างเป็นธรรมชาติที่สำคัญปลอดภัยแน่นอนค่ะ